รบครับสู้รบตบมือ ยากแข้งแม่เอ้ยสิไปกำหนดจิตกำหนดใจ หันปล่อยเจ้าของไปคือตั้งแต่ก่อนนี่ไปบวชไปหยังนี่ก็คือสิง่ายกว่าครับ แม่งรถน้ำท่วม แสดงว่าถุงน้ำแข็งหัวนี่นี่ ที่แม่ว่าต้องคืนน้ำนมเด้อนะครับนกแข็งแรงอยู่ครับ บ่น่าสิเป็นหยังดอกเพราะว่านกเป็นคนแข็งแรงครับเป็นคน บ่มีไอเร็วครับ เดี๋ยวเขาจะมากลับไปซ้อมเต้นน้ำนองๆแล้วนี่ เปิดทางไหนวะ สวัสดีพี่เดือนนะครับมาลาเฮ็ดจังใดอยู่บ่ได้นอน นกก็เงือดอยู่ครับในรอบ4 มื้อนี่คือ ไม่ได้นอนเลย นอน นกว่านกนอนมาถึงชั่วโมงต่อมื้อครับ แต่นกก็เงือดเจ้าของว่านกแต่นกก็นอนหลับตาอยู่ในห้องครับแบบว่า หลับหลับหลับตาแต่ความรู้สึกมันไม่หลับครับแล้วก็ รอแค่เวลาที่สมควรแล้วก็ย่างลงมาจากที่เฮียนอาบน้ำย่างลงมาเล่นน้ำน้องๆมาเป็นน้องๆซ้อมเต้น แบบนั้นเลยครับเราไม่ได้ไปไหนไม่ได้ดื่มนะครับไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเขาอยู่แต่บ้านแบบนั้นนะ สวัสดีครับแม่นกน้อยอุไรพรโอ้ยอย่าอายแม่จะต้องบาดนี่แม่เขามาเบิ่ง ป้าที่แม่ก็ตื่นแต่เช้าแต่แม่นกนอนก็บ่หลับครับจะนกเป็นอีหยัง หลายมื้อแล้วครับ กำลังจะไปซื้อเนื้อมากินนะครับแม่ตอนเช้า ตั้งสิ คมเจ้าของไปนอนครับ สวัสดีลูกชายสวัสดีครับแม่สวัสดีทุกแม่แม่ทุกคนเลยนะครับ มันนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย <laughs> สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับ โอ้บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยวันพระใหญ่ มีเนื้อสดติลูกพระใหญ่บ่แม่
บ่รู้เด้
เฮ้ยเราก็บ่รู้ดิแม่ ก็ต้องลุ้นแล้วแหละนะครับว่าจะมีไหมไม่มีก็ <laughs> หาอย่างอื่นมากิน
บ่รู้เด้วันพระวันเจ้า
ยาแก้เครียดใช่ไหมครับ นกกินยาอันนั้นแพทย์บอกว่ายานอนหลับข่อยกินหลับดีดีว่าซั่นว่า สวัสดีครูแชทนะครับผมร้านไอยารานะครับครูแชทโอ้ยคุณครูคือตื่นเช้าเลยครับ บางครั้งลูกอาจจะเครียดโดยไม่รู้ตัว ด้วยความรับผิดชอบคนในองค์กรอีกหลายร้อยชีวิต เออ ว่ะ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่แม่พูดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่แม่พูดก็ได้นะครับ หลับปุ๊บก็คิดปั๊บสินะครับ มันเลยทำให้คนนอนไม่หลับ มื้อนี้วันพระค่ะ โอ้ย เขินแม่แท้เนาะบัดนี้ แม่คือตื่นเช้าแต่แม่ นกเป็นกำลังใจให้แม่นะครับ กับทีมงานเสียงอีสานทุกคนเลย น้องๆแดนเซอร์เก่งมากเลยครับ เพราะว่านกติดตามตลอดนะครับ คุยกับคุณครูนิกตลอดนะครับ น้องๆแดนเซอร์เต้นเก่งแฮงแม่เอ้ย หายห่วงเลยปีนี้เฮา แม่สิไปวัดค่ะ สาธุครับแม่ แม่เฮ็ดบุญหลายๆ โยนมาฝากหลานเลยเด้อแม่ เนี่ย มื้อนี้วันพระใหญ่ กูก็บ่รู้แม่ แม่ แทนที่สิรู้เรื่องนั่น แล้วพาน้องไปวัดไปจั่งซั้นแหม ลูกชายก็เป็นค่ะ เห็นบ่ครับ เป็นเหมือนกันค่ะ ตอนเวลามีเรื่องให้คิด ยังบ่นอนติ บอสตื่นเช้า
ถ้าทางเทื่อเขาก็หา
ยังไม่ได้นอนเลยครับ ยังไม่ได้นอนสักแอะ สักแอะ สักอึด อึดอะ ยังไม่มีสักนิดหน่อยเลยครับ ต้องกินยา มันต้องเป็นยาแบบไหนครับ ที่กินแล้วแบบหลับลึกๆเลยอะครับ เดี๋ยวนกสิหาคนมานอนข้างไว้ ถ้าปลุกเขาจะไหลไป แต่ว่าขอแบบหลับไปเลยอะครับ เครียดสะสมแม่นบ่ครับ เนี่ยมึงน้ำเหี่ยแม่เอ้ย
ฝึกคนเดียว แต่ว่ามันก็ละลายคือเก่า
ลูกไม่ต้องกินยาเพื่อให้หลับดอกนะ ต้องทำยังไงครับเนี่ย ต้องเฮ็ดจั่งใดครับเนี่ย ลูกเก่งคิดงานตลอด แต่ว่ามันที่นกนอนไม่หลับไม่ใช่เพราะคิดงานนะครับแม่ เพราะว่างานที่หนูทำอ่ะ หนูแบบว่าบล็อกไปหมดแล้วว่าอันนี้อยู่ไลฟ์ไหนไลฟ์ไหนอย่างเงี้ยครับแม่ แต่มันแบบ มันคือจั่งนกสิเครียดกับบ่ได้เครียดนี่แม่ แม่สิเป็นแบบ มันก็ไม่ได้มีอะไรเครียดนักหนาแม่ แต่ว่าทำไมมันไม่หลับ นอนไม่หลับ หลับตาลง ก็จัก ที่แรกก็คิดล่ะ พุทโธ พุทโธแหละครับ ให้เจ้าของหลับ คิดท่องในใจครับ สมัยไปบวชเนาะ ก็ว่าจั่งซี้ตลอด แต่มันเหมือนมีอีหยังที่มันอยู่ลึกกว่านั้นไปอีกที่แบบ ที่คิดหรือเปล่าจั่งซี้แหม แต่ว่าก็บ่มีเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ แย่อยู่ แย่ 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 เป็นเรื่องปกติของคนเก่ง แม่เก่งกว่าผมอีกครับ เพราะว่าตอนนี้แม่นกเก่งกว่านกพงศกรแบบ เก่งกว่าแม่เก่งกว่าลูกอยู่แล้วลูกยางน้ำกลนแม่เด้ อันนี้คือสิ่งที่แม่เคยเป็นหมดแล้วแน่ๆในสิ่งที่นกกำลังเป็นอยู่ นะครับ ก็ที่ได้แต่ถามแม่แล้วโอ้แม่เอ้ยพ่อเอ้ยเป็นอีหยังเนาะ คิดอีหยังอยู่เนาะสะดอก มันเป็นพะวงใช่ไหมครับ นะนกยานแมนๆอยู่ด้วยครับเพราะว่าอย่างที่ นกนอนสะดุ้งบ่อยมากครับนอนสะดุ้งนอนไปเนี่ยตกมันสินกก็ตื่นเลยครับ จนนกบอกน้องว่า บ่ให้ผู้ใดมาเข้าห้องน้ำบ่ให้ผู้ใดมาเคาะประตูห้องโดยเด็ดขาดจนกว่านกสิออกจากห้องเอง แต่ว่าแบบว่าใดได้บันเพราะว่าค่าเสียจ่ายนกเป็นคนจ่ายแม่นบ่ล่ะครับเวลามีอีหยังมากก็ต้องมาเคาะห้องนก <laughs> เพิ่นก็บ่รู้เรื่องว่านกนอนบ่ได้นอนบ่ได้หลับจังซี่นะครับก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกว่าครับ พอสมองเรา ตื่น ตัวตลอดอ๋อครับแม่ นกว่าจั่งซั้นล่ะครับ แม่น นกว่าคือแม่เว้านี่ล่ะถือแน่นอนเลยครับเหมือนแบบ สมองเรามันไม่ยอมนอนครับตาหลับอยู่เดะครับตาหลับ ใจก็หลับบ่ได้คิดอิหยังวอกแวกแต่ว่ามันเหมือนแบบสมองมันยัง เฮ็ดงานอยู่แหมครับ ไปตรวจสุขภาพบ้าง สุขภาพนกตรวจอยู่เรื่อยๆครับเป็นคนดีผู้หนึ่งที่แข็งแรงอยู่ครับผม เป็นคนหนึ่งที่แข็งแรงครับทางสนุกแบบไปตะโดนแล้วครับ คือสิได้นอนโรงพยาบาลขอน้ำเกลือให้พี่น้องเห็นแล้วครับ แต่นกพงศกรบ่ทันได้มีภาพนั้นเลยครับนกยังไม่เคยชีวิตนี้ยังไม่เคยเข้าน้ำเกลือเลยครับยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลอยู่ครับ โอ้เป็นเพราะสมองเรายังไม่เป็นเพราะสมองเราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่ที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนี้นกต้องไปหาหมอ ครับ แม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนกเป็นห่วงมากๆเลยเดี๋ยว นกว่างบ้างจักหน่อยนกสิเข้าไปเล่นนำนะครับเดี๋ยวสิไปอัดคลิปนำแม่นะครับ สิไปอัดคลิปนำแม่แล้วซื้อแนวแซ่บๆไปสู่กินครับ แต่ว่านกเห็นคลิปน้องๆซ้อมกันแล้วนกโอ้นกดีใจแทนแม่ครับเลยครับเพราะว่าน้องๆอยู่ทางนี้นี่ ยังมีแต่ผู้หัดอ่อนประสบการณ์แม่ น้องๆมาใหม่แบบบ่เคยเต้นมาก่อนจั่งซี้นะครับมาก็ได้มาคั้นส้มเอา สรุปคือเราคิดงานตลอดเวลา นกเสียแม่ ต้องแม่นล่ะ ต้องแม่นคือแม่ว่าล่ะ เพราะว่าแม่เฮ็ดมาก่อนนกแล้ว
เขาเจ้าขาไปแต่ 5 ทุ่มเที่ยงคืน
หัวใจและกระสับกระส่าย โอ้ย
เสีย
แม่เฮ็ดบุญเพื่อนกแม่เด้อนะครับ สาธุนำแม่นะครับ อีแม่ไปวัดเนาะ แม่นกน้อยอุไรพร หมอลำเสียงอีสานนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ ทุกคน หนูโชคดีไม่ป่วย ขอบคุณครับแม่ แต่มื้อข้างหน้าก็บ่แน่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ เดี๋ยวนกลงไปอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาถึงเขียงเหนือแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไม่เป็นอะไรแน่ๆ ครับ ไม่เป็นอะไร นกพงศกรแบบว่าเป็นหยังดอกครับ นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ บ๊ายบาย